สวัสดีครับ วันนี้ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ หรือชื่อย่อนะครับ JWP นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ เป็นสาลี่ลากจูงนะครับ หางเปือยนะครับ ตัวนี้ แบบเสียบกระบอกนะครับ ไม้เสียบกระบอกนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะส่งให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าบ้านหนองอุหนองขามนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ขอสีพื้นเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็กระทะด้วยนะครับ ทางร้านก็จัดให้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีชมพูอมม่วงนะครับ สีสดใสนะครับ คัดซีนะครับ คัดซีของเราจะเป็นคัดซีรางน้ำหน้า5นะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้า3นะครับ เพลานะครับ เพลาจะเป็นเพลา F นะครับ ยาง825นะครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่2เมตร30นะครับ ความยาว5เมตรนะครับ ตัวนี้ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งให้กับลูกค้านะครับ บ้านหนองอุหนองขามนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ทั้งสาขาที่1ครับ ชื่อโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์ 0862407792 นะครับ 0951823196 นะครับ หรือติดต่ออีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นสาขาที่2นะครับ ชื่อ JWP นะครับส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0619529191 นะครับ สามารถติดต่อได้ทั้ง2สาขานะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอรีวิวนะครับ เป็นสาลี่ลากเปลือยนะครับ แบบเสียบนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ